แต่ก็ไม่ยากไม่หรอก
นะ อืม
โอ๊ยหนัก หนักเกิน
อันนี้มันเป็นแตงโมนะ รู้จักมะเขือไหม
เด็ดได้หรือยัง
รู้จักมะเขือไหม เนี่ยมะเขือ
รู้จัก
นี่ไงมะเขือ
นี่แตงโมอีกเหรอ
ไม่ อันนี้มะเขือ
มะเขือ มะเขือ
ใช่ มันเป็นมะเขือนะ
เด็ดได้ยัง
เด็ดอันไหนดี มะเขือเหรอ เด็ดเลยสิ ใครอยากเด็ด พี่น้องตี้อยากเด็ดไหม
พี่ตันอยากเด็ดแตงโม
อยากเด็ดแตงโมเหรอ เด็ดเลย
โอเค
ดึงเลย ไปช่วยกันดึงหน่อยน้องตี้ ไปช่วยกันดึงแตงโมหน่อยสิ
หนักมากเลยนะ
อ่า น้องตี้ อ่า จับตรงปลาย
อือ
โอ้โห ไหน ชูให้ดูหน่อย
แล้วนี่อะไร
ไม่ มัน มันจะเสียแล้วมั้ง ไหนพลิกดู เออ มันจะเสียเนี่ย แตงโมมันจะเสียไหนไปดูลูกสวยๆสิ นู่น ลูกสวยๆมันอยู่นู่นนะ
สวยๆ
น้องตี้ โอ้โห น้องตี้ได้เยอะเลย
อันนี้
เออ มันเน่าโดนหนอนเจาะ มันเป็นของออร์แกนิกไง ไม่ใส่ ไม่ใส่สาร ฆ่าแมลงก็เลยโดนหนอนเจาะ
เหรอ
อืม มันก็เรากินก็ปลอดภัยไง
เหรอ
อืม พอแล้วน้องตี้เด็ดเยอะก็ไม่ไม่เอาไปทาน
อืมพอแล้ว
เออไปขึ้น
เดี๋ยวมันมีหนอนแทะเยอะ
อุ้ยทำไม อันนี้มันลูกเล็กจัง เนี่ย ลูกเล็กมาก
ก็มันยังไม่โตนี่
อ๋อ
ลูกเล็กมากเลย
อืม
ดูสิ
เอาไปเล่นดิพี่ตั้น เก็บไป อันนี้ดีอยู่ไม่เน่าไม่ยังไม่ไม่เน่านะ เด็ดดึงออกมาเลย
อืม
อืม
แล้วพี่จะเอาไปให้แม่ทำอาหาร
โอเค
ลูกใหญ่มากเลย
อ่าอ๋อ
อย่างกับระเบิดนะ
อืม <laughs>
กลัว ขึ้นไปนะ ขึ้นไปกันแย่
พริกครับยังไม่ออกดอก
อย่าเด็ดนะมันเผ็ด
<laughs>
แต่ว่าก็อย่าเด็ดเหมือนกันมนุษย์
เนี่ยเห็นไหมพริกนะเนี่ยต้นพริกมีตะไคร้ด้วย แล้วนั่นอะไร
ตะไคร้
แผงอะไรนะใครรู้ แผงอะไรตั้งไว้ พี่ท่านรู้ไหมว่าแผงอะไรตั้งไว้นะ โซลาร์เซลล์นะ
ว่าแล้วต้องโซลาร์เซลล์
อ๋อ โซลาร์เซลล์มันเป็นไงครับ
โซลาร์เซลล์มันดูด ดูดจากพระอาทิตย์ให้มันมีไฟได้
โอ้โห
คุณครูเคยสอนแล้วเรื่องโซลาร์เซลล์
อืม อันนี้อะไรอยู่ในมือครับ อธิบายหน่อยสิ
อันนี้มะเขือแล้วอันนี้ก็แตงโม
อ๋อ นี่มะเขือนะ เก่งมากเลย
แมงมุมมันแก่แล้วตอนนี้ แก่หมดแล้ว อืม
มันแก่แล้วก็อ้วนมาก แก่สดสด แล้วสดสดเหรอ
สดทำไมต้องสดด้วย
ใช่ ก็มันต้องแก่สุดๆไปเลย
แกะสดสดมีด้วยเหรอ
ก็ใช่
ก็ใช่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 
น่าที่จะเดินตรงนี้ เฮ้ยเกือบตก
แล้วเมื่อไหร่จะเจอแตงเนี่ย
ขอเดินด้วยสิพี่ตั้ม
ก็เดินสิ รออะไรอยู่
ตอนนี้จะเจอแตงเนี่ย น้อง เพิ่งเพิ่งทำจะจะตก
จะไปไหน
ใครไป
ก็ใส่รองเท้าไว้สิ ก็ใส่รองเท้าเดินสิ
ไปแล้วไปดูแบบ
เออไม้อะไร
มดนะพี่ตั้ม
ไม่มี
นั่น
ก็ไปเหยียบตรงหินนะ
ไม่ได้คิดหรอ
ไปเหยียบที่มีกบไหม
ไม่มีหรอกมันชอบอยู่ในน้ำ
อืม
ถอดรองเท้าดีกว่า
น้องตี้ พาเลยเดินตรงมาหาป๊าป๊าเลยไม่ต้องเดินอ้อม
แต่นี่กินได้ไหม
กินได้ครับ ก็กินได้เหมือนกัน ยังไม่สุกก็กินได้
กินได้แต่ แต่ว่ามันขมเหรอ
แตงโมก็กินได้เนี่ยแต่เนี้ยสุกก็ กินได้ กินได้หมดเลย
เหรอ
ครับ
อย่างกับแอปเปิ้ลเลย
อันนี้ก็อย่างกับแอปเปิ้ลเหมือนกันนี่ใหญ่เท่าแอปเปิ้ลเลย
<laughs> อืม
ใช่